อ่ามา นี่อะไรคะ
เนี่ย น้องนอน
เก่ง อันนี้อะไรคะ
เป็ด
เป็ดภาษาอังกฤษว่าไง
ตักเป็ด
duck เป็ด โอเค แล้วนี่อะไรลูก อุ้ย
เคแมอู
camel อูฐ แล้วนี่ล่ะคะ
เขากระดาษตาตาแค่ขา
โอ้เยี่ยมเลย เก่งมากๆเลยลูก แล้วนี่ล่ะคะลูก อะไรคะ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อภาษาอังกฤษว่าไงคะ ฮะ บัตเลย
ตักเบอร์
butterfly
ฮัตตาชาเจนายอ่ะ
กินน้ำหวานค่ะ แล้วนี่ล่ะคะลูก
กินน้ำหวาน
นี่ตัวอะไรเอ่ย
ถ้ากินอะไรอ่ะ
ช้าง ภาษาอังกฤษว่าไง
อ้าวเลยพี่
elephant
อะไรพี่ค่ะแม่ค่ะ
และนี่ล่ะคะ
ฮัลโหล
kangaroo ใช่ป่ะ
ฮัลโหล
แปลว่าอะไร
จิโต
จิงโจ
เก่
กเก่งสุดยอดอ่ะ
ง
อันนี้ล่ะคะ
หนูจะมู ไทกู
ไทโกอะไรเอ่ย ไทโก เสือใช่ไหม
ไทกูชู
แล้วอันนี้ล่ะคะ
กระต่าย
ภาษาอังกฤษ
เล่บิ
โอเค
แม่ปีกินอะไรอ่ะ
และบิดกินผัก กินแครอท และนี่ล่ะคะ
เต่ากินอะไรอ่ะ
เต่าภาษาอังกฤษว่าไง
เต่าตัวน้อยกินนั่นนะจำอันตากินหมดเท้า
กะ
จับ ดานะกินลูกกินช้าอันตากินหมดเท้า หาตายน้อย ทาลูกกิน
กินแต่ของ
ตับท่าตกใจ
<laughs>
ฮ่า
เอส ยี่สิบหก
มีปีชัว
พี อี โก สารอาหาร
ตังตังไปตาหัวเดือที่เจ็บประการ
ฮู
ว้าว
้พร้อมไหม
จะตัวแข็งแรง
เติบโตเก้า
ไก่
เอออ่าภาษาอังกฤษเก่ง ภาษาอังกฤษว่าไงคะ
เค
แรปอะไร
เล็บ
rabbit เอ้ยไม่ใช่ โทโต้อ่ะ
เขาถูกตัด
เต่าโอเค แล้วนี่ล่ะคะ
โว้ย
ควายภาษาอังกฤษว่าไง
น้องดูดิ
ภาษาอังกฤษว่าไงลูก ฮะ ภาษาอังกฤษควายว่าไง เร็วมามีอัดอยู่นะเร็วตอบเร็วเก่งเร็วบ๊อบอะไร
บัฟฟาโล
โอเค แล้วนี่ล่ะคะ จิ๊ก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  ภาษาอังกฤษว่าไง
นี
ภาษาอังกฤษว่าไง
นี่นี่กี่อะไรอ่ะ
กินหญ้า กินผัก กินผลไม้ ลิงอ่ะ ภาษาอังกฤษว่าไง ไหนตอบมามีก่อนสิมั้งอะไร
อันจีดิงค่ะ
โอเค อันนี้ล่ะคะ
เจ็บแม่ค่ะ
ชีพแกะล่ะคะ เก่งจังเลย
หนูนอนถ่าย
นอนทายนะ โอเค นอนทายก็ได้
แม่เอานี่
อ่า แล้วอันนี้ล่ะคะลูก
หาแล้วคู่
โอ้หานกฮูก แล้วอันนี้ล่ะคะ เก่งจังเลยเนี่ย นอนทายก็ได้ด้วย
มีผู้กินน้ำหวาน
ดีพึ่งกินน้ำหวาน โอเค แล้วนี่ล่ะคะ
ใครกินน้ำหวาน
ไม่ใช่
ใครกินอะไรอ่ะ
นี่อะไรปลา ปลาภาษาอังกฤษว่าไง
ไป
ปลาภาษาอังกฤษว่าไง
ไป
ไม่ใช่สิแล้วดิ
ป่า
โอเค แล้วนี่ล่ะคะ
กูแพะ
โกดแพะ โอเค อันนี้ล่ะหุ้ยอะไรอะตัวอะไรเนี่ย
จู
งูภาษาอังกฤษว่าไงนะ จะอะไร
ใจ
จะอะไรคะ
ใจ
งูภาษาอังกฤษ
ก็กระดาษกระดาษมันจระเข้
ไม่ใช่อะดิ แล้วนี่อย่างงูภาษาอังกฤษว่าไงอะฮะ สะ
ใจจะไอ
ไม่ใช่ อ่ะเดี๋ยวมันมีให้คอยจำไว้ก่อนนะ เรียกว่า snake ไง
แค่นี้งู
ใช่ แล้วเนี่ย
แค่นี้กูกินอะไรอ่ะ
งูกิกบ
เฮ้
มันเนี่ย
เฮ้เอวอ่อนเล่อ่อน
lion แล้วเนี่ย นี่อะไร
เห็นไก่
chicken ไก่
อี
เนี่ย
ทาตัวนี้
โอเค อ่ะ อันนี้อะไรลูก โอ้โห ได้หลายท่ามากเลย อันนี้อะไรคะ นะ อะไร
ฮิปโปโปเทมะค่ะแม่ค่ะ
อ่าฮิปโปโปเตมัสโอ้ เก่งจังเลยลูก แล้วนี่ล่ะคะ
หนูค่ะแม่ค่ะ
อันนี้ล่ะคะ หนูภาษาอังกฤษว่าไง R A T
ตุ๊กหมา
ไม่ใช่ dog หมาสิ ภาษาอังกฤษหนูอ่ะ R A T
ดัก
rat หนู
ดักเทว
นี่อ่ะ นี่ นี่อะไร
หรอ
แล้วดีลูกจะเสร็จแล้วนะคะโอ้โหเก่งสุดๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีโตตบมือให้แรงๆเลยเดี๋ยวอ่ะตกแล้วเร็วอันนี้อะไร
ใต้น้องตกแล้ว
อันนี้อะไรคะไหนบอกมามีก่อนสิ
ชิปรอค่ะแม่ค่ะ
ซิบลาค่ะซิบลาอะไรคะ
ชิปลามาเลย
โอเคแล้วนี่ล่ะคะ
อะไรอะไรดา
อ่ะเนี่ยได้ได้อะไรได้อะไรคะ
อาตาไปไหนอ่ะ
อะไรนะนี่ได้อะไร
ไม่อยากอาตอม
โอ้เดี๋ยวมามีพาไปทายเสร็จก่อนโอเคไหมได้อะไร
นั่นเชียวสุด
ไดโนเสาร์แรดอ่ะแรด
เด็ก
แล้วอันนี้ล่ะคะกวางภาษาอังกฤษว่าไง
ดีกว่า
เดียกวาง
ตัวเสร็จแล้ว
แล้วอันนี้ล่ะคะยังเลยอยู่สองใบเองนี่อะไร
มาม่า
อ้อนมา
ไม่เจ็บ
เออเก็บแล้วอันนี้ล่ะลูกอันนี้ล่ะคะเอาบอกนี้ก่อน
ติ๊โต
ไม่ใช่
ติ๊โต
จีอะไร
ตีด้า
จีราฟแล้วเนี่ยเก่งสุดยอดนี่อะไร
เย้ กบ
กบภาษาอังกฤษกบภาษาอังกฤษว่าไง <coughs> กบภาษาอังกฤษ
อบอบอบ
กบภาษาอังกฤษว่าไง F R O G
กบ
โอเค
เย
frog
้
แล้วนี่ล่ะคะ
เพนด้ามีเพนด้า
มีแพนด้าแล้วนี้ล่ะคะ
ตั้งมา
โอเคแล้วนี้ล่ะลูกอุ๊ยเนี่ย
แค่แมว
cat แมว
ช่วยทำไมอ่ะ
เนี่ย ส้มยืนเฉยๆ
ช่วยทำไมอ่ะ
เออเออ
หมู
ภาษาอังกฤษ
กินหญ้า
หมูภาษาอังกฤษว่าไงหมูภาษาอังกฤษว่าไงคะ P R G
แม่ หนู
P R G แปลว่าอ่านว่าอะไรย่าอ่านว่าอะไรคะหมูภาษาอังกฤษว่าไงเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาตอมเร็วเดี๋ยว
หมู
P I G
หมู
ภาษาอังกฤษแต่ว่าไง
ดูดิ
พริกหมูไง
จุนไม้
อ่าพริกหมูแล้วเนี่ย
จุนไม้เขาได้อยู่เขา
อันนี้ภาษาอังกฤษว่าไงสักอะไร
ไม้เขามันมีเขา
สักอะไร
จุนจุนนั้น
snake งู
ใช่หม
พริกูหมูแล้ว banana อะไร
บานาน่ากล้วย
แล้วมะละกออ่ะ
แล้วก็ก็รู้สึก
มะละกอภาษาอังกฤษว่าไงผักอะไร
ผักพายะ
พะยาแล้วข้าวโพดอ่ะเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ เงาะล่ะ เงาะภาษาอังกฤษว่าไง
โทพุด
เงาะ
โทพุด
เงาะ แล้ว octopus คืออะไร octopus คืออะไรคะ octopus ภาษาอังกฤษคืออะไรลูกนะ
เอาเลย
เลยดิลูกมา
กินได้
นี่ไงมันมีอัดวิดีโออยู่นะเนี่ย
อะไรขั้นเลย
หืม
อะไรขั้นเลย
ปลาหมึกปลาหมึกภาษาอังกฤษว่าไง เร็ว
เอาคน
อะ
เอาทิ้ง
โอ้ยเก่งมากเลยเร็ว
เอาทาน
เร็วดิ ตั้งใจหน่อยเร็ว ปลาหมึกภาษาอังกฤษ อะปลาหมึกภาษาอังกฤษว่าไงคะ เร็วโอ้ย เซโลงังเลย
อาตามไปไหนอ่ะ